กระดองเต่าแข็งแกร่งแต่ไม่กันกระสุน กระดองเต่าคือเกราะธรรมชาติที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดสามารถป้องกันการโจมตีจากผู้ล่าเช่นสิงโตหรือนกนักล่าได้สบายด้วยโครงสร้างที่แกร่งและยืดหยุ่นมันปกป้องเต่าจากอันตรายในธรรมชาติได้เป็นอย่างดี แต่กระดองเต่าไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยสมัยใหม่อย่างกระสุนปืนการโจมตีด้วยแรงที่มหาศาลเกินไปเช่นแรงของกระสุนจะทะลุผ่านกระดองได้แม้จะแข็งแรงเพียงใดก็ตาม กระสุนปืนมีแรงปะทะและความเร็วสูงเกินกว่าขีดจำกัดที่กระดองเต่าจะรับไหวโครงสร้างของกระดองเหมาะสำหรับการกระจายแรงของการกัดหรือข่วนจากผู้ล่าในธรรมชาติไม่ใช่การเจอแรงระเบิดจากอาวุธสมัยใหม่ ที่สำคัญกระดองเต่าไม่ได้ถูกสร้างเพื่อใช้งานแทนเสื้อเกราะหรือรับผิดชอบภาระแบบมนุษย์ในสถานการณ์อันตรายแบบเดียวกัน กระดองเต่าสร้างขึ้นเพื่อชีวิตแบบเฉพาะการป้องกันผู้ล่าธรรมชาติคือภารกิจหลักของมัน มันเต็มประสิทธิภาพในแบบที่ธรรมชาติต้องการแต่อาจไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ยุคปัจจุบันทุกแง่มุม การออกแบบสุดชาญฉลาดของธรรมชาตินี้น่าทึ่งแค่ไหน ถ้าชอบเรื่องแบบนี้กดไลค์กดแชร์แล้วติดตามเราสำหรับเรื่องราวแปลกใหม่ของสัตว์และวิวัฒนาการน่าทึ่งอีกมากมาย